ทำไม จึงควรที่จะศึกษาและปฏิบัติธรรม เคยถามตัวเองไหม ทำไมเราต้องเรียนรู้ศึกษาปฏิบัติธรรมด้วย การศึกษาปฏิบัติธรรมจะให้คุณค่าอะไรแก่เรา ทำไมเราถึงต้องวางภาระต่างๆทางโลก แยก ตนเองออกจากโลกเพื่อมาศึกษาและปฏิบัติธรรม ทุกคนเนี่ยก็ปรารถนาที่จะมีความสุขด้วยกันทั้งนั้น อยากปรารถนาที่จะ พ้นจากความแก่เฒ่าชรา พ้นจากความเจ็บไข้ได้ป่วย พ้นจากสภาพของความตาย พ้นจากความพลัดพรากสูญเสียจากสิ่งอันเป็นที่รักที่ชอบใจ ใครที่เคยสูญเสียนะ เป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากทีเดียวใช่ไหมล่ะ ยิ่งในยุคนี้นี่นะเพศภัยก็มากเหลือเกิน การใช้ชีวิตก็ยากนะ มันไม่สอดรับกันเลยนะ ข้าวของทุกอย่างก็แพงแพงค่าครองชีพก็แสนแพงอะไรอะไรก็แสนแพง แต่การหาเงินหาทองนี่มันยากยิ่งขึ้นไปทุกที เรามองตาแววตาผู้คนในยุคสมัยนี้เด้ เต็มไปด้วยความเศร้า เต็มไปด้วยความคับแค้นใจ เต็มไปด้วยความเดือดเนื้อร้อนใจ หาคนที่มีแววตาเป็นประกายมีความสุขสบาย ช่างยากเหลือเกิน ในยุคสมัยนี้เนี่ย ที่ว่าเทคโนโลยีไปไวทุกอย่างมันดูเจริญหมดนะ แต่ทำไมความสงบสุขของผู้คนกลับหายไป ผิดกับยุคสมัยเมื่อก่อนเนี่ย เมืองไทยเรานี่ได้ชื่อว่าเป็นเมืองสยามเมืองยิ้ม เป็นอู่ข้าวอู่น้ำ ฝรั่งมังค่ามานี่บ้านเมืองเรานี่ ยิ้มแย้มแจ่มใส ทั้งๆที่เราก็ไม่ได้มีเทคโนโลยีอะไรให้มากมาย การยิ้มแย้มมันเกิดจากความสุขจากภายใน ถ้าเรามีความสุขเราก็จะยิ้มออกมาโดยธรรมชาติอยู่แล้ว หรือว่าพวกเราได้ก้าวข้าม อะไรที่ผิดพลาดไป ความสงบสุขของพวกเราจึงหายไป รอยยิ้มของพวกเราจึงหายไป ธรรมะคือคำตอบ ธรรมะเยียวยาทุกสิ่ง ดับความเร่าร้อน ดับความเจ็บปวด ดับความทุกข์ทรมานทั้งปวงได้ ในขณะที่ท่านทั้งหลายต้องเผชิญกับความเจ็บปวดทุกข์ทรมาน ความวุ่นวายใจ ความเร่าร้อนทุกข์ทรมานต่างๆ แต่ธรรมชาติอันบริสุทธิ์ก็ยังดำรงอยู่ มีความสงบสุขอย่างยิ่ง ยิ่งพวกเราเดินห่างออกไปจากวิถีธรรมชาติเท่าไหร่ ความร้อนรุ่ม ความอัดแน่น ความบีบคั้นจะยิ่งหนักสาหัสขึ้นไปทุกที แต่ถ้าท่านทั้งหลายดึงตัวเองกลับ เข้าสู่วิถีของธรรมชาติ ท่านทั้งหลายก็จะสามารถพบกับชีวิตที่ร่มเย็นเป็นสุข ชีวิตที่สงบสุข เข้าถึงความสงบสุขที่แท้จริงของการมีชีวิตได้ สิ่งที่บีบคั้นต่างๆ มันจะค่อยๆ คลายออก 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 กลับคืนสู่ความเป็นความสงบสุขของธรรมชาติได้นั่นเองนะ เพื่อการเนี้ยคุ้มค่าไหมล่ะ ที่จะนำตัวเองเข้ามาเรียนรู้ศึกษาปฏิบัติธรรม ถ้าไม่ใช่เพื่อสิ่งนี้แล้วมันจะเพื่อสิ่งใด